พ่อแม่พี่น้องทหารไทยที่เสียชีวิตไป พวกผมและคนไทยทั่วทั้งประเทศให้กำลังใจคุณ น้ำตาผมเนี่ยไหลเป็นเลือดอยู่ในหัวใจผมทหารไทยครับรักษาชาติเอาไว้ ไม่ต้องไปฟังไอ้รัฐบาลเหี้ยนี้ เพราะมันขายชาติรัฐบาลบ้านี้ ทั้งหมดสสเชื่อหรือเปล่าไอ้ห้าร้อยคนเนี่ยไม่มีใครที่จะสนใจเลยเลยกับปัญหาชายแดนไทย มีอยู่คนเดียวพรรคภูมิใจไทยชื่อสฤษดิ์พงษ์เป็นสสกระบี่ฉายเดี่ยวยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เรียกร้องให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม และ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ คนเดียวครับจำนวนสสห้าร้อยคน ไอ้พรรคภูมิใจไทยคุณได้หน้า เพราะว่าสสคนนี้ ไอ้พรรคประชาชน ไอ้พรรคประชาธิปัตย์เฉลิมชัยศรีอ่อน ไอ้พรรคลูกบรรหารวราวุธ ไอ้พรรครวมไทยสร้างชาติ เด็กสร้างของลุงตู่ไงพีรพันธ์ท่านผู้ชมมันน่าช้ำใจไหมแล้วกูจะมีพวกมึงไว้ทำไมเมื่อมึงไม่ช่วยมาปกป้องประเทศชาติ พี่น้องชาวทหารอย่าไปฟังแม่งเลยรัฐบาลชุดนี้